ถ้าไม่จำเป็นอะไรอย่างงี้ หนูก็ยังกินเนื้อสัตว์อยู่นึกออกปะ เดี๋ยววันไหนหนูไม่กินเนื้อสัตว์นะ สุด น้ำหอมหอมลูกสาวชอบ เขาลงไปกินข้าวแล้วค่ะ น้องแก้มบอกวันนี้บอกไปก่อนเลย แก้มไม่ไหว ไปก่อนเลย ใครลอยมา พี่ ผม ไม่ใส่เสื้อผ้าซ้ำจริงไหมจริงแต่เดี๋ยวนี้เริ่มซ้ำละ พวกเสื้อยืดอะไรเงี้ยกางเกงแต่ก่อนนะแต่ถ้าเป็นเดรสส่วนใหญ่ก็จะไม่ซ้ำ แต่ตอนหลังๆเนี้ยพอมันมีแบบตัวไหนที่แบบเป็นสูทราคาแพงอะไรเงี้ย ก็ใส่ซ้ำอยู่ แต่ก็ยังแบบคาใจนึกออกปะ มันเคยใส่แล้ว ไม่รู้เขาโดนสอนมายังไง บุ๋มเนี่ย แต่งตาอะไรดีอะทำไมตามันแต่งแล้วมันลอยๆก็ไม่รู้อะ สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ค่ะ ที่นี่เขาสวัสดีปีใหม่กันนิ่งมากเลยนะ นั่งกินข้าว ฉันนั่งกินข้าวอยู่ที่ หมูกระทะ ทุกอย่างปกติ อ๋อเออ เขาไว้อะไรด้วยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แต่แบบ2 ปีแล้วที่อยู่ที่นี่ เขาก็นิ่งแบบเนี้ย ต่อแถวเข้าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย ปีที่แล้วที่เห็น ปีที่แล้วเดินอยู่ริมทางในขณะที่ประเทศไทยเวอร์โคตร เหนือมนุษย์อุลตร้าแมนเลโอเวอร์ เหนือมนุษย์ ยอดมนุษย์ ฉันก็รอเลยว่าในคนในร้านเขาจะทำอะไรสงบ พู ปีที่ไทยพุอลังมากนั่งเฝ้าหมาแมว นี่เป็นห่วงไอ้เป็ดอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าเด็กอยู่ด้วยไม่เป็นไรหรอก เป็นห่วงเป็ดอยู่ หรอ ใช้คุณกี่อันใช่ไหมคะไม่เหมือนกันใช่ไหม ขอบคุณนะคะ กลับจากเกาหลีรอบนี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะมีแผนเป็นมาเกาหลีอีกเมื่อไหร่ ก็เลยแบบ ซื้อครีมสระผมครีมหมักผมตุน กระเป๋า32 โลคือเต็มไปแล้ว1 ใบเป๊ะ ได้32 โล โอ้ยน่า จะเป็นปตดแล้วก็ไม่เป็นแบบสลวนมากเลย เพราะอะไรอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนจะเป็นแต่ก็ไม่เป็นอ่ะ หรือว่า ไม่นะ ตลกปะ หรือว่าเราจะผิดแผน โอ้ไม่นะ ไม่ มันจะเป็นอ่ะมันเป็นแบบ คือแบบ คุณลีมอะ นี่ก็อยู่ข้างแค่นี้ยังไม่ได้เนี่ยเลยแฝดแปดหรอ ว้าย ว้าย เดินขนาดนี้คงอยู่หรอก ปรึกษาอะไรคะ ไหนเล่าสิ มีเรื่องอะไรปรึกษาคะ อยากปรึกษาอะไร คืออยากตัดผมอะที่เนี่ย มีร้านแนะนำปะ ถ้ามีโอกาสนี่ว่าจะตัดแล้วนะเนี่ย ผมไม่ร่วงค่ะผมขาด สาธุนะคะ ขอบคุณนะคะ อุ๊ย เหมือนเห็น1 2 3 production แบบๆ ใช่ผมมันขาดค่ะ เออว่ะเขาไม่ให้ตัดปีใหม่ เออจริงวันที่1ห้ามตัดผม จบ หนูมีไปรอบที่แล้วเมื่อไหร่วะ คือตั้งท่าเหมือนจะมีตั้งแต่ ก่อนมาตอนนี้อาทิตย์หนึ่งละ ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอม คงไม่ได้ยอมละ ทำไมพี่สวย ตรงไม่เฟก หา อันนี้คือเรื่องปรึกษาเหรอเนี่ย ต้องไม่คิดเรื่องคนอื่น แล้วเราจะเป็นอย่างนั้นแหละ อ๋อ ไม่คิดเรื่องคนอื่นหมายถึงแบบเรื่องคนอื่นอะ ทำไมเขามี ทำไมเขาอย่างงู้น ทำไมเขาอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง ตัดผมทำไม หนูไม่ได้ตัดผม แม่ เอาแม่ฟัง ฟอกสีแล้วมันขาด เรื่องปกติ ของการฟอกสีผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้ามีแผนว่า เวลาทำผมตัวจะไปหา แฮร์พีซมาให้แล้ว แล้วผมจะยาวละ ดีใจที่พี่อ่านนะคะ สวัสดีปีใหม่เหมือนกันค่ะ ไปเที่ยวไหนยังไม่รู้เลยค่ะ มันร้อนมากเลยนะ เครื่องหนีวันเนี้ย ทำเล่น คุ้มราคาอยู่ ชื่นชมขอบคุณค่ะ นักสู้อุลตร้าแมนเวอร์ ชอบจมูกพี่มากอันนี้กางเกงใหญ่นะคะ ทุกคนบอกก่อน <laughs> ไม่มีอะไรนะ บอกเฉยๆกางเกงแค่ใหญ่เนาะ <laughs> ที่นู่นกี่องศา ตอนนี้น่าจะสักเท่าไหร่แต่หนาวอยู่นะ วันตอนเนี้ยอุ๊ยเอ้ย ร่องรอยเก่า อุ๊ย ผมเป็นลายด่างดาเมเชียน น่าจะเลขตัวเดียวหรือไม่ก็ลบอ่ะ Happy Birthday ว่ะ Happy New Year เป็นปีแรกเลยนะ ที่หนูพยายามเขียนแบบ เรื่องราวในชีวิตให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เก็บไว้เป็นบันทึกความทรงจำ อยู่เกาหลีเหมือนกันใช่ไหม ปีแรก เพราะหนูรู้สึกว่าแบบ เป็นปีที่ผ่านที่เกิดเหตุการณ์แบบ หลายอย่างในชีวิต แต่งงาน มีครอบครัว ซื้อบ้านเพิ่ม ปิดคอนโดไป1ปิดคอนโดไป2ซื้อบ้านไป1ซื้อรถ แล้วก็เริ่มพี่ดาสวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะ แล้วก็ได้เริ่มแบบ ดูแลคนรอบๆข้างแบบ คนรอบๆข้าง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มแบบ มีอะไรให้พ่อกับแม่ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ให้แบบ ได้ให้เขาบ้างอะไรเงี้ย พูดแล้วก็ซึ้งมากเลยคุณอา ยังไม่ได้ส่งไปแฮปเลย นั่นแหละ พูดแล้วมันก็จะร้องไห้ หรือว่าเราจะคิดถึงบ้านวะ อย่าลองนะลองตาม มันซึ้งอยู่ มันมีลายความเปลี่ยนแปลงเยอะนึกออกปะ นั่นแหละ ปีหน้าฉันก็ต้องเปลี่ยนอีกหรือเปล่า ฉีดหน้าผากที่ไหนโอ้ยที่ไหนวะ ไปถามไอคิวเลย ผมหนูเป็นอย่างเงี้ย หนูได้ตัดทรงไอ้นี่ดีกว่าเขาเรียกนะ วูฟคัทเหรอ กับ ภูมิใจสุดแล้วที่เกิดเป็นแนว สุดที่เราได้ ขอบคุณนะคะ ตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูก เห็นกับการเปลี่ยนแปลง นั่นแหละ แล้วก็ทะเลาะครั้งใหญ่กับจูมารี เกือบแยกทางกันไป <laughs> แล้วก็ดีกัน โดยมีไอคิวเป็น กราวใจและไอเป็ด ฉันจะบอกให้นะเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ ไม่ได้บอกใครว่าฉันมี หูขาดตรงนี้ขาดเดียวฉันมีทะเลาะกับพี่จุ๋มแบบทะเลาะใหญ่ไปครั้งหนึ่ง ไม่นานมาเนี้ยทะเลาะใหญ่กันไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ ไอคิวก็เป็นคนแบบมาไก่เกลี่ย แล้วเชื่อไหมว่าไอเป็ดอะ ไอเป็ดมันเป็นแมวที่รู้เรื่องมากๆคือเก็บเสื้อผ้าแล้วคือเราจะแยกทางกันแล้วอะ <laughs> จริงๆ ไอเป็ดอะ เดินในห้องเดินวนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ร้องแงว แงว ร้องแบบ เหมือนคุยกับมันมนุษย์อะ คือคิวอะจากที่คิวไม่เคยรักไอเป็ดเลยอะถ้าสังเกตเห็นตอนหลังนะคิวรักไอเป็ดเลยว่าแบบมันรู้เรื่องมันรู้มากมันทำไมมันรู้ได้ขนาดนี้ นั่นแหละ สุดยอดเลยอะ ใช่เป็ดเหมือนห้ามอะเป็ดเหมือนพูดว่าแบบไม่ ให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินวนพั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 นตัวซึ่งปกติเหมือนจะไม่วิ่งเข้าไปหาแบบนั้นนึกออกปะ นั่นแหละ เป็ดฉลาดเกินรักเป็ด แล้วก็แฟนแมวก็จะวิ่งมาร้องแต่ว่าไม่ได้ร้องก็เสียงดังนะ เหมือนคุยกันปกติอะแต่เป็ดมันเหมือนรู้ ตาแดงอยู่แล้ว เครื่องหนีบผม GHB ใช่ ผมบอกว่า ไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่เนี่ย ไปละ พี่พีท พี่พีทคือ ถ้าจะไปที่ไหนอะ แค่ใกล้ๆตรงเนี้ยไม่ต้องเดินก็ได้นะ หนูกดเรียกแท็กซี่ให้ได้นะคะ เอาไหมแม่จะได้ไม่ต้องเดินเยอะแบบ ไม่งั้นเดินไปไม่ถึงหรอก เดี๋ยวมันจะแบบไม่ไหวเดี๋ยวมันจะไปเดินต่อไม่ได้เอาไหม ก็เดี๋ยวทำอะไรเดินซื้อของแถวนี้แล้ว เอาไหม Happy New Year ค่ะ เขาตอบรับฉันปะ หนูกดเรียกแท็กซี่ให้ก็ได้นะ แค่เอาชื่อตึกมา search ปักหมุด หรือเขาจะเข้ามาตามวะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ Yeah. พีทไม่อ่านพีทเลื่อนผ่านเหรอ พีทเลื่อนผ่านบุ๋มมาทุกคน เพราะอะไรอ่ะ อีผมมันบนนี่มันเป็นอะไรเนี่ย ไม่มีวิธีดูแลเลยดูผมสิหลังฟอก ขอบคุณค่ะ แต้มสิวอะสิว2 เม็ด ใช่ผมมันแห้ง แต่ว่า กอบโกยความสุขไปแล้วไง ทำเคราตินช่วยได้เยอะ เหรอ เรื่องของขวัญเหรอ ขอบคุณค่ะพี่ลิดา เล็บผมยาวไวมากตอนเด็กๆคิดว่าผมยาวช้า โตมาถามจริง มาคาร่าซื้อจากที่นี่ค่ะ ยังไม่มีน้องแม่ มีต่อให้มีก็ไม่ยอมไม่บอกหรอก เอาดีๆ ต่อให้มีก็ยังไม่บอกหรอก มีเขาไม่น่าให้มาเที่ยวแบบเนี้ย มีเขาไม่น่าให้หนูมาเที่ยวแบบนี้อ่ะ นึกออกปะ ไม่น่ายอม อายุเป็นเพียงตัวเลขโอ้แม่ลีลอยมา โอ้ my god ฉันเหมือนแม่มากเลยบ้าไปแล้ว ลูกแม่ชัดๆ ลีเลี้ยงมามันก็ต้องเหมือนลีแหละ ที่หลังบอกว่าที่น้องเมื่อกี้ถามไง พี่ทำยังไงคะถึงเป็นคนแบบตรงอะไรนั่นอะ มีแม่เป็นแม่ลีเลยจ้ะ ลองมีแม่เป็นแม่ลีดู อุ้ยผิวหน้าวันนี้ จริงๆฮอร์โมนหนูสวิง สวิงจริง ไม่จกตาเนี่ย มันดีได้กว่านี้เยอะ คิดถึงมีเธอมาก วันๆไม่ทำอะไรนั่งดูคลิปมีเธอตลกปะ รักน้อง รักนางนางน่ารัก รัก เมื่อวานแม่ลีไปบ้านยาย ยายพูดได้หลายคำ พี่พีทเหรอคะ เขาลงกันไปแล้วค่ะ เหลือหนูเนี่ยตอนเนี้ยเสร็จละ เสร็จแล้ว เก็บของรวบของก่อนนะ เสร็จแล้ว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  โอ้ยชีวิต เนี่ยเป็นอุ๊ย เป็นปจดหรือ เหมือนเลย เดี๋ยวก็รู้ พีทขึ้นมาทำอะไรอ่ะ ขึ้นห้องกันเหรอ
อะไรนะ
ขึ้นห้องกันเหรอ
ไม่มารับบุ๋ม
รับทำไมบุ๋มเดินได้ จะไปไหนคะสรุป
บอกบุ๋มบอกว่าดีใจก่อนที่มารับบุ๋ม
พี่พีทแกล้งหนูแต่เมื่อคืนแล้วนะ
แล้วทำไมแกล้งไม่ได้อะอยู่ด้วยกันแกล้งไม่ได้เหรอ ฮะ อยู่ด้วยกันแกล้งได้ไหม อยู่ด้วยกันแกล้งได้ไหมคะ
ค่ะ ทำไมอ่ะ เข้าห้องน้ำหรือว่าอะไร
มารับ
เอาดีๆสิคะพี่ตอบดีๆสิตอบจริงๆที่ผมถามพี่จริงๆอ่ะ
กินข้าวเสร็จก็มารับบุ๋ม
ว้า
กินข้าวข้าง
จะไปไหนต่อหนูจะได้ ช่วยคิดไง
ไปห้างไง
ไป เรียกรถแท็กซี่ไหม เอาไหม
ไม่ ไม่แม่เดินแถวเนี้ย
เอ้า
เขาบอกเขายังซื้อของอะไรไม่รู้ไม่เสร็จ
แล้วเขาไม่ไปนะเหรอ
เขาน่าจะไปชินเซเก้ก่อนฝั่งนี้
ก็ชินเซเก้ไง
ใช่ไงเดินได้นิดเดียวสองบล็อก
ชัวร์นะ
ได้ครับ
เอาแล้วเราอ่ะ
ก็ไปชินเซเก้ก่อนก็ได้
ก็คือไปเหมือนกันถูกไหมล่ะใช่ไหม
ใช่
โอ้ปากแดงมาก หรือว่าเป็นแล้วแหละ
อ๋อ
ทานนี้ไว้ก่อนอุ้ยพี่พีทมาก็ดีเลยผมจะฝากไลฟ์แป๊บนึงหนูว่าหนูอาจจะเป็นปจดหรือเปล่า พี่พีทดูง่วงนะเขาบอก พี่พีทนอน พี่พีทไม่ทักทายคนดูเลยเหรอ
สวัสดีครับ
หรอ ชินเซเก้คืออะไรนะ
คือห้าง
ก็คือตรงลอตเต้ปะ
ใช่ข้างๆกัน
มันมีลอตเต้ยังกับลอตเต้ไง
ใช่ถัดมาเป็นจินเชเก้
ก็คือลอตเต้ อะไรมันสองบล็อกมันไม่ได้แค่สองบล็อกนะพี่พีท
สองบอ
มันต้องเดินไปท้ายโอลิฟยังไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเขานำเอง
แล้วลงข้างล่างหรือว่า
เดินอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ต้องลงใต้ดินปะ
ไม่ต้อง
เออถ้าลงใต้ดินมันไม่มีบันไดขึ้นมันต้องเป็นขึ้นบันไดนะ มันไม่มีลิฟต์ ใช่ไหม
อืม
ทำไมเมื่อคืนพี่เดินเร็วจังคะเดินไปไหนอะ เป็นแน่ๆ ชั่ว พี่พีทดูของคนดูหน่อย
ทุกคน นอนเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ใช่น่าจะเป็นหวัด ผ้าห่มมันอุ่นมาก นอนเป็นเพื่อนก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ หืม ใครมา วันดีปีใหม่นะครับทุกคน <coughs> อะไรฮะ